สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมารีวิวคันนี้นะครับผม Isuzu Mu-X นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ รถเข้าใหม่สภาพเดิมๆสดๆนะครับผมยังไม่ผ่านการ ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมของผมหมายความว่ายังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ว่ามีรอยอะไรบ้างที่ต้องเก็บนะครับ อันนี้คือรถเข้าใหม่เดิมๆเลย นะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันครับผม มาดูกันที่บริเวณด้านหน้านะครับ อ่าคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับผมแล้วก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับ แล้วก็มีไฟ daytime running มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับผมคันนี้ ไมล์น้อยๆด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้ออัลลอยนะครับขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์หน้ายางนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ปียางอันนี้ปีอยู่ที่ปี ปียี่สิบเอ็ดนะครับยางยังใหม่อยู่ อันนี้รถยังไม่ได้ทำ cleaning นะครับ ยังไม่ได้สปาไม่ได้อะไรเลย คือรถเพิ่งเข้าใหม่มาแบบนี้เลยครับ เราก็มารีวิวกันให้ดูเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเป็นกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็ด้านบนมี rack roll bar เอ่อมี rack หลังคามาด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่า มาดูด้านหลัง คันนี้เป็นสีแบบสี two-tone นะครับ ก็จะเป็นขาวตัดเทานะครับผม หล่อๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ มีไฟเป็นเส้นแนวเส้นตรงนี้นะครับ เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟถอยจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับ ตัวถังเดิมๆนะครับ เส้นสายมิติ โครงสร้างทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ รถยังไม่เคยผ่านการชนหนักมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารกันครับ มาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารนะครับ ผมเมื่อเปิดประตูมานะครับ ภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับ เบาะสีเบจมี trim ลายไม้นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ สวิตช์แผงควบคุมกระจกทั้งหมดจะอยู่ตรงที่บริเวณประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาทางซ้ายมือนะครับ พวกฟังก์ชันปรับกระจกมองข้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็มี อ่า Engine Start Stop อ่าเป็นปุ่มออโต้นะครับ เวลาที่รถจอดนะครับ มันจะดับเครื่องเอง แล้วก็เวลาที่เรายกเบรกขึ้นมา มันก็จะติดเครื่องเอง มีปุ่ม traction control นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ เป็นแบบ multifunction มีจอทัชสกรีนมาให้พร้อมนะครับ ไฟปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เก๊ะด้านบนสามารถเก็บของได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่มีอะไรหักนะครับ แล้วก็ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบลายไม้ด้วยนะครับ สามารถเล่นเกียร์แบบบวกลบได้นะครับ อันนี้เป็นรีโมทที่มากับตัวรถนะครับ ใช้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ กล่องเก๊ตรงกลางนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีอะไรแตกหักนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งาน อันนี้คือรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณแถวตอนที่สองกันบ้างครับ แถวตอนที่สองนะครับ เปิดประตูมาก็ แผงประตูทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรชำรุดแตกหักนะครับผม แล้วก็ พิเศษนะครับ คันนี้มีจอมาให้ด้วยนะครับ จอกลางเพดานมีมาให้แล้ว มีลำโพง surround อยู่ด้านบนนะครับ พร้อมแอร์ราวอยู่ข้างบนนะครับผม เบาะสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสปาให้ใหม่นะครับ อันไหนที่มีคราบมีอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ นะครับพอเปิดท้ายมานะครับ ก็ เบาะแถวที่สามก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่นี่ผมพับไว้นะครับ แล้วก็ มี ที่เสียบ จุดบุหรี่นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ลองดึงแถวตอนที่สามขึ้นมานะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่าเห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องใส่ของนะครับ อุปกรณ์แม่แรงมีครบหมดนะครับ แม่แรงเครื่องมือมีครบ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู ทางจากด้านนี้กันบ้างครับ อ่าเวลาจะขึ้น ขึ้นแถวแถวที่สามนะครับ ก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกนะครับ เพราะเราพับเบาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีพรมให้พร้อมนะครับ เบาะข้างหลังแถวตอนที่สามก็ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ดำนะครับ ประมาณนี้นะครับผม กระจกนะครับก็ยังเป็นกระจก เดิมๆนะครับของโรงงาน นะครับ แล้วก็ คอนโซลหน้านะครับก็ยังสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชิ้นส่วนแตกหักแอร์แบ็กมีครบนะครับ กล่องเกสตัวเล็กก็ยังมีอยู่นะครับ ฝาปิดที่จุดบุหรี่ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้เล่มคู่มือรถยังมีครบนะครับ มีครบหมดเลย คันนี้สภาพสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับผม อันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับผม อ่าน็อตฝากระโปรงนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ สะอาดเลยแล้วก็ไม่มีรอยขันนะครับ แล้วก็ตะเข็บของโครงสร้างตัวรถทุกอย่างเหมือนเดิม คานหน้าเหมือนเดิมนะครับ ขาไฟหน้าก็ไม่หักนะครับ แล้วก็โคมใสนะครับ อันนี้ผมลองเปิดไฟ daytime แล้วเห็นไหมครับ น็อตไม่เคยผ่านการแกะเลยครับ คานหน้า นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แผ่นเพจตัวถังยังมีอยู่นะครับ ทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับ แค่เรายังไม่ได้ทำสปานะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็ลองทักเข้ามาได้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมกับคันนี้นะครับ Isuzu Mu-X นะครับผมปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับ แล้วก็ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าเองนะครับ เนี่ยครับ เส้นสายตัวถังมีติดโครงสร้างเดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับผม หากใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม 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 นะครับ เซลล์บอยยินดีต้อนรับนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ